ไม่ถึงจุดอันหนึ่งมันแหละคือความร้อนมันไม่สมดุลกัน ไฟมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ อย่างนี้คือเกิดความท้อแท้ขึ้นมาในใจของผู้ปฏิบัตินั่นแหละก็ละอันนี้ไปทำมันโน่นเรื่อยไป อันนี้ก็ฉันใดเหมือนกัน นั่น การกระทำนี่ก็เรียกว่า เหมือนปฏิปทาทางกายเนี่ย ทางใจเนี่ยสองอย่างเนี่ยมันพร้อมกัน ใครก็ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะอะไร พื้นเพมันเป็นคนมีกิเลสทั้งนั้นพระพุทธเจ้าท่านก็มีคนมีกิเลสทั้งนั้น แต่ท่านมามีปัญญาหลาย ทุกองค์พระอรหันต์ก็เหมือนกันฉันนั้น เมื่อยังเป็นพุทธชนอยู่ก็เหมือนแต่เราเนี่ยมันคิดไม่ถูกมันจึงเป็นพุทธชนอยู่อย่างนั้น เมื่อความอยากเกิดขึ้นมาเราก็ไม่รู้เมื่อความไม่อยากเกิดขึ้นมาเราก็ไม่รู้จัก บางทีก็ร้อนใจ บางทีก็ดีใจ ถ้าใจเราไม่อยากก็ดีใจ แบบหนึ่งแล้วก็วุ่นวายอีกแบบหนึ่ง ถ้าใจเราอยาก เป็นต้น มันก็ไม่วุ่นวายอีกอันหนึ่งมันก็ดีใจอีกอันหนึ่งอย่างนี้ มันผสมประเสกันอยู่อย่างนี้ อันนี้คือปฏิปทาของผู้ปฏิบัติเรา เช่นว่าพระวินัย ที่เราฟังกันไปเนี่ย รู้แล้วมันก็เป็นของยาก จำเป็นจะต้องรักษาสิกขาบททุกอย่าง ให้ไปท่องดูทุกอย่างตรวจดูศีลของเจ้าของต้องไปตรวจดูทั้งทุกสิกขาบท เมื่อคิดไปแล้วมันก็โอ้ไม่ไหวแล้ว อย่างนี้ อันนี้มันก็เปรียบไปว่า พระพุทธเจ้าของเรานะ่ะท่านสอนให้พิจารณากาย อย่างเกสาโลมานาคาทันตาตะโจนี่มีแต่กายทั้งนั้นแหละ ลองสิ มันเป็นเรื่องของกายทั้งนั้นแหละ ที่ท่านให้กรรมฐานครั้งแรกกันนะ เรื่องกายทั้งนั้นแหละ ท่านพิจารณาอยู่ตรงนี้ให้ดูตรงนี้ ถ้าหากว่าเราเห็นไม่ชัดมันก็ไม่ชัดสักคนเนี่ย คนอื่นมันก็ไม่ชัดตัวเราเองเราก็ไม่ชัด เห็นตัวเราก็สงสัยเห็นคนอื่นมันก็สงสัยอยู่ตลอดไป นี่เพราะว่าอะไรมันเหมือนกัน ถ้าหากว่าเราเห็นชัดเฉพาะตัวเราคนเดียวเท่านี้ ครับให้มันเห็นชัดนะ มันก็หมดสงสัยนี่เพราะว่ารูปนามเนี่ยมันเหมือนกันทั้งนั้น มันเหมือนกันทั้งนั้น ถ้าเห็นชัดในตัวเราตัวเราคนเดียว คนในโลกเนี่ยเฉพาะร่างกายเนี่ยมันก็เหมือนกันทุกคนเนี่ย เราไม่ต้องตามไปดูทุกคนก็รู้ว่าคนก็เหมือนกับเรา เราก็เหมือนกับเขา เนี่ย ถ้าเราคิดได้เช่นนี้แล้วก็ภาระเรามันก็น้อยลง ถ้าเราไม่คิดเช่นนี้ภาระเราก็มาก จะรู้คนทุกคนจะต้องตามไปดูมันในจักรวาลนี้ให้หมดถึงจะรู้คนทุกคน เนี่ย มันก็มากถึงเมื่อเราคิดเช่นนั้นมันก็ท้อแท้ อย่างพระวินัยเรานี่ก็เหมือนกันอ่านสิกขาบทไม่รู้ว่าเท่าไรโกฏสิกขาบทเนี่ยตามความจริงมันน่ะ ถ้าเราจะไปคิดดู แล้วตามใจเขาเราก็นึกว่ามันเหลือวิสัยของเราเนี่ย ใครจะไปนึกมันได้ทุกสิกขาบทมันมากเหลือเกินอย่างนี้